ตอนนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ ที่ 31 เข้าโค้งนครชุมมาแล้วนะครับ วันนี้มีขบวน 254 นะครับ หลังสวน ธนบุรีนะครับ จอดให้ทางขบวนทักษิณารัถย์ที่ 31 นะฮะ อยู่ที่ชานชาลาที่ 2 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4514 นะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31ไฮโซหาดใหญ่นะครับ ทักษิณารัถย์ที่ 31 ไปแล้วนะครับ